สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับคุณครูอนันต์บุญร่วมนะครับหรือว่าคุณครูโอ๊ตนั่นเอง ในวันนี้นะครับครูจะพานักเรียนมาเรียนกันในเรื่อง การหารจำนวนที่มีตัวตั้งมากกว่า 4 หลัก และตัวหารมี 1 หลัก โดยใช้วิธีการหารสั้นนะครับ เมื่อนักเรียนเรียนวิธีการหารยาวแล้ว เดี๋ยววันนี้เราลองมาเรียนวิธีการหารสั้นดูบ้าง ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะครับครูจะมาแจ้งวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้กันก่อนนะครับ ซึ่งสิ่งที่นักเรียนจะได้ในวันนี้นะครับ ก็คือนักเรียนสามารถหาผลลัพธ์ของการหารจำนวนที่มีตัวตั้งมากกว่า 4 หลัก กับตัวหาร 1 หลัก โดยวิธีการหารสั้น และนักเรียนสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้นะครับ นี่คือวัตถุประสงค์ของเรานะครับ เมื่อนักเรียนรู้วัตถุประสงค์ของเราแล้วต่อไปนะครับ เราจะไปเริ่มทำตัวอย่างที่ 1 กันเลย สำหรับตัวอย่างที่1นะครับ โจทย์บอกว่า 6,810 หารด้วย 6 นะครับ เท่ากับสี่เหลี่ยม แล้วก็มีวิธีทำมาให้นะครับ อย่างที่เคยบอกไปนะครับ เราเรียนหารยาวแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนหารสั้นนะครับ ซึ่งวิธีการหารสั้นเราจะมีสัญลักษณ์การหารสั้นดังนี้นะครับ ให้นักเรียนเขียนแบบนี้นะ นี่คือเครื่องหมายหารสั้นนะครับ จะคล้ายๆกับเครื่องหมายหารยาว ของหารยาวเนี่ยเราจะคว่ำลงนะครับ หารสั้นเราจะหงายขึ้นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนเอาตัวตั้งไว้ด้านใน โดยวิธีการเขียนนะครับ พยายามเขียนตัวเลขอย่าให้ติดกันมากนะครับ แล้วก็ลูกน้ำไม่ต้องเขียนมาก็ได้ แบบนี้นะครับ เมื่อเขียนตัวตั้งเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปตัวหารเอาไว้ด้านนอกนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถหารได้เลยนะครับ โดยวิธีการหารเราจะหารจากซ้ายไปขวานะครับ โดยซ้ายสุดของตัวตั้งก็คือเลข6นะครับ ขั้นตอนก็คือให้นักเรียนหาว่า 6 คูณอะไร แล้วได้6นะครับ ซึ่ง6คูณ1ได้6แน่นอน นักเรียนก็ใส่1ตรงเลข6ของเราในหลักแรกนะครับ ต่อไปเมื่อ6เสร็จแล้วเราก็ไปดูหลักถัดไปคือเลข8นะครับ6คูณอะไร แล้วได้8นะครับซึ่งมันไม่มีนะครับแต่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ6คูณ1เป็น6นะครับนักเรียนก็ใส่เลข1เหมือนเดิม6คูณ1เป็น6นะครับแล้วนักเรียนก็เอา8กับ6ที่เราคูณได้มาลบกัน นะครับ8ตัวนี้กับ6ที่เราคูณได้ นะครับนักเรียนก็เอามาลบกัน8ลบ6นะครับ เหลือ2นะครับเหลือเศษ2เศษ2ตรงนี้ให้นักเรียนเอาไปใส่ในหลักถัดไปข้างบนแบบนี้ นะครับ นักเรียนก็ใส่ไปได้เลยนะครับตัวเล็กๆนะครับอย่างนี้นะครับ จากหลักถัดไปที่เป็น1ก็จะกลายเป็น21นะครับจาก1ก็เป็น21นักเรียนก็ไปหาว่า6คูณอะไรแล้วได้21นะครับเอาที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับซึ่งใกล้เคียงที่สุดก็คือ6คูณ3เป็น18นะครับนักเรียนก็ใส่3 6 3 18นะครับนักเรียนก็เอา21นะครับ มาลบกับ18ที่เราคูณได้เมื่อสักครู่นี้ นะครับซึ่ง21ลบ18นะครับเหลือ3เหลือเศษ3ฉะนั้นนักเรียนก็เอา3ไปเขียนในหลักถัดไป ก็จะได้แบบนี้นะครับ จาก0ก็กลายเป็น30ในหลักถัดไปนะครับนักเรียนก็ไปหาอีกว่า6คูณอะไรได้30นะครับซึ่ง6คูณอะไรได้30ก็คือ6คูณ5นั่นเองนักเรียนก็ใส่5มาเลย6คูณ5ได้30นะครับซึ่งลงตัวนักเรียนก็ไม่ต้องลบต่อ ข้อนี้หารลงตัวไม่มีเศษนะครับแค่นี้นักเรียนก็ได้คำตอบแล้วสำหรับข้อที่1คำตอบก็คือ 1,135 นั่นเองใส่ลูกน้ำให้มันด้วย นะครับตอนตอบ แต่ก่อนนักเรียนจะตอบนะครับให้นักเรียนตรวจสอบคำตอบก่อนนะครับนักเรียนสามารถตรวจสอบคำตอบได้ดังนี้นะครับให้นักเรียนนะครับเอาตัวหารของเรานะครับตัวหารก็คือเลข6ไปคูณกับผลหารนะครับผลหารก็คือ 1,135 นะครับ นักเรียนก็ตั้งคูณเลยนะครับจะได้ว่า6คูณ 1,135 แบบนี้นะครับ เท่ากับนะครับนักเรียนก็ไปคูณมานะครับซึ่งครูคูณมาแล้วนะครับได้เท่ากับ 6,810 นะครับ 6,810 ซึ่งมันเท่ากับตัวตั้งนั่นเองฉะนั้นคำตอบของเรา 1,135 นั้นถูกต้องแล้วนะครับนักเรียนก็สามารถตอบได้เลย 1,135 เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อที่ 1 ต่อไปข้อที่ 2 ครับ สำหรับข้อที่2นะครับ 17,124 หารด้วย 4 เท่ากับสี่เหลี่ยมนะครับทำเหมือนเดิมตั้งหารสั้นนะครับใส่เครื่องหมายหารสั้นมาก่อน นะครับจากนั้นให้นักเรียนเอาตัวตั้งของเรานะครับเข้าไปเขียนไว้ด้านใน นะครับนักเรียนก็สามารถเขียนได้เลย 17,124 นะครับโดยการเขียนอย่าเขียนตัวเลขให้ติดกันมากนะครับเวลาคิดจะได้ง่ายๆเมื่อเขียนตัวตั้งเสร็จแล้วนะครับตัวหารก็เอาไว้ด้านนอกแบบนี้นะครับแล้วนักเรียนก็เริ่มหารจากด้านซ้ายไปด้านขวานะครับซ้ายสุดของเราคือเลข1นะครับซึ่งเลข1ตัวนี้นะครับมันน้อยกว่าตัวข้างหน้านะครับหรือว่าตัวหารฉะนั้นมันยังหารไม่ได้นะครับฉะนั้นให้นักเรียนใส่เลข0แล้วก็เลื่อนหลักนะครับจาก1หลักเป็น2หลักจาก1กลายเป็น17นะครับสามารถหารได้แล้วนะครับนักเรียนก็หาว่า4คูณอะไรได้17นะครับซึ่งเอาใกล้เคียงที่สุดก็จะได้4คูณ4เป็น16นะครับ4คูณ4เป็น16แล้วนักเรียนก็เอา17ตรงนี้นะครับ มาลบ16ที่เราคูณได้ นะครับซึ่งก็จะเหลือ1นั่นเองเหลือเศษ1นักเรียนก็เอาไปเขียนในหลักถัดไป เอาไปเขียนในหลักถัดไปตรงนี้นะครับตรงนี้จาก1ก็จะกลายเป็น11นะครับนักเรียนก็ไปหาว่า4คูณอะไรได้11เอาที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับซึ่งใกล้เคียงที่สุดก็คือ4คูณ2เป็น8นักเรียนก็เอา11ตรงนี้นะครับมาลบกับ8ที่เราคูณได้เมื่อสักครู่นี้ นะครับซึ่งเหลือ3นะครับนักเรียนก็เอา3ไปเขียนในหลักถัดไป นะครับด้านบน จาก2ก็จะกลายเป็น32นะครับแล้วต่อไปนักเรียนก็หาว่า4คูณอะไรได้32นะครับซึ่งลงตัว4คูณอะไรได้32ก็คือ4คูณ8เป็น32นั่นเอง นะครับเมื่อลงตัวแบบนี้นักเรียนก็ไปดูหลักถัดไปได้เลยนะครับ4คูณอะไรได้4นะครับซึ่ง4คูณ1ได้4ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับข้อที่2นักเรียนก็สามารถตอบได้เลย นะครับคำตอบก็คือ 4,281 นะครับแต่ก่อนที่นักเรียนจะตอบนะครับนักเรียนอย่าลืมไปตรวจสอบคำตอบดูก่อนนะครับว่าคำตอบที่เราได้นั้นถูกต้องหรือยัง นะครับวิธีการตรวจคำตอบเหมือนเดิมนะครับให้นักเรียนเอาตัวหารนะครับไปคูณกับ ผลหารของเราก็คือ 4,281 นั่นเอง นะครับข้อนี้ไม่มีเศษก็ไม่ต้องบวกเศษนะครับก็เริ่มคูณได้เลยนะครับ4คูณ 4,281 นะครับนักเรียนก็ไปคิดดูว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับซึ่งครูคิดแล้วนะครับ คำตอบก็คือ 17,124 นั่นเองนะครับซึ่งตรงกับ ตัวตั้ง เป๊ะเลยนะครับแปลว่าคำตอบที่เราได้นั้นถูกต้องแล้วนะครับนักเรียนก็ตอบได้เลย นะครับตอบ 4,281 เสร็จแล้วสำหรับข้อที่2ต่อไปครับข้อที่3นะครับข้อสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้นะครับ 68,358 หารด้วย3เท่ากับสี่เหลี่ยม วิธีการก็เหมือนเดิมนะครับเขียนเครื่องหมายหารสั้นมาก่อน จากนั้นให้นักเรียนเอาตัวตั้งเข้าไปเขียนด้านใน แบบนี้นะครับนักเรียนก็เริ่มเขียนได้เลย 68,358 ตัวหารเอาไว้ด้านนอกนะครับก็เริ่มหารจากด้านซ้ายสุดก็คือเลข6นะครับ3คูณอะไรได้6นะครับก็คือ3คูณ2นั่นเอง3 2 6นะครับต่อไป3คูณอะไรได้8นะครับเอาใกล้เคียง ก็คือ3 2 6เหมือนเดิม นะครับแล้วนักเรียนก็เอา8ตัวนี้นะครับมาลบกับ6ที่เราคูณได้ ซึ่ง8ลบ6นะครับเหลือ2นั่นเองฉะนั้นเราจะเอา2ตัวนี้ไปเขียนในหลักถัดไปด้วย นะครับ นักเรียนก็สามารถเขียนได้เลยตรงนี้ นะจาก3มันจะกลายเป็น23นะครับแล้วนักเรียนก็ไปหาว่า3คูณอะไรได้23นะครับซึ่งมันไม่มีฉะนั้นเอาที่ใกล้เคียงที่สุด นะครับก็ได้3คูณ7ได้21นะครับนักเรียนก็เอา23ไปลบ21นะครับซึ่งเหลือ2นักเรียนก็เอา2ตัวนี้ไปเขียนในหลักถัดไป นะครับหลักถัดไปของเราก็อยู่ตรงนี้ นะครับจาก5ก็กลายเป็น25แล้วก็ไปหาว่า3คูณอะไรได้25นะครับไม่มีอีกแล้วนักเรียนก็เอาใกล้เคียงที่สุด นะครับ3 8 24นั่นเอง ก็เขียน8นะครับ3 8 24นักเรียนก็เอา25นะครับไปลบกับ24ซึ่งเหลือ1นะครับนักเรียนก็เอา1ไปเขียนในหลักถัดไป นะครับจาก8มันก็จะกลายเป็น18นั่นเอง และตัวสุดท้ายนักเรียนก็ไปหาว่า3คูณอะไรได้18นะครับซึ่งลงตัว3 6 18นักเรียนก็เอา6มาเขียนได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับข้อที่3นะครับนักเรียนก็ขีดเส้น2เส้นในการตอบ ก่อนที่จะตอบอย่าลืมไปตรวจสอบคำตอบด้วยนะครับว่า ข้อนี้นะครับคำตอบของเราที่เราได้มานั้นถูกต้องหรือยัง นะครับวิธีการตรวจสอบคำตอบก็เหมือนเดิมให้นักเรียนเอาตัวหารไปคูณกับผลหารนะครับเอามันมาคูณกัน นะครับซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ต้องเป็นตัวตั้ง 68,358 นะครับถ้าได้ตัวตั้งคำตอบของเรานั้นถูกต้อง นะครับนักเรียนก็ไปคูณกันเลย นะครับเอา3คูณกับ 22,786 นะครับซึ่งครูคูณมาแล้วนะครับมันได้เท่ากับ 68,358 นะครับซึ่งมันตรงกับตัวตั้งพอดีเลย แปลว่าคำตอบที่เราได้นั้นถูกต้องแล้วนะครับนักเรียนก็สามารถตอบได้เลย 22,786 เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับข้อที่3นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เนื้อหาในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับครูจะมาสรุปนะครับ เนื้อหาหรือว่าบทเรียนในวันนี้ให้นักเรียนฟังนะครับ ซึ่งครูสรุปได้ 2 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือ การหารจำนวนที่มีตัวตั้งมากกว่า 4 หลัก กับตัวหารที่มี 1 หลักเนี่ย โดยวิธีการหารสั้น นักเรียนสามารถหารได้จากซ้ายไปขวานะครับ โดยหารทีละหลักนะครับ ซึ่งผลหารแต่ละหลักเนี่ยเราได้มาจากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหาร นะครับ อันนี้คือข้อที่ 1 ต่อไปข้อที่ 2 การตรวจสอบคำตอบนะครับ สามารถทำได้โดยการเอาตัวหารมาคูณกับผลหารนะครับ ถ้ามีเศษก็บวกเศษเข้าไปด้วย ซึ่งผลลัพธ์ต้องเป็นตัวตั้งนะครับ ถ้าได้ตัวตั้งแปลว่าคำตอบของเรานั้นถูกต้องแล้ว นะครับ นี่ก็คือสรุปบทเรียนสำหรับวันนี้ ซึ่งในวันนี้ครูก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียน แล้วถ้านักเรียนเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คุณครูด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คุณครูนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ